ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการค้นหานักแสดงหน้าใหม่ ของทางบริษัท M4 Entertainment ที่ประสบความสำเร็จจากซีรีส์ With Love the Series รักต่อไม่รอแล้วนะ บริหารโดย CEO สาวสวยคนเก่ง อย่างน้องมิ้นท์ กุลพัฒน์ที่ล่าสุดมีผลงานละครเรื่องทางเสือผ่านช่อง 7 HD ซึ่งงานนี้หลังจากที่สาวมิ้นท์ประกาศออกไปว่ากำลังจะมีซีรีส์เรื่องใหม่ถึง 2 เรื่อง เอาใจกลุ่มวัยรุ่น และเด็กๆที่ชื่นชอบแฟนตาซี และเตรียมจะเปิดแคสนักแสดง ก็ทำเอาหลายคนให้ความสนใจ เดินทางมาแคสบทมากมายเลยทีเดียว รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหนเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะคะก็จะมีเป็นโปรเจกต์2โปรเจกต์ด้วยกันนะคะ เรื่องแรกก็คือ Loving You the Series นะคะ เรื่องที่2ก็คือมหัศจรรย์พันเล็กใช่ไหมคะ ก็คือเป็น ซีรีส์ที่ทางบริษัทหนูเนี่ยตั้งใจทำขึ้นมานะคะ คือแบบเรื่องแรกนะคะก็คือจะเกี่ยวกับเด็กๆเลย เพราะว่าแบบในส่วนตัวเนี่ยคือชอบเด็กมากๆอยู่แล้ว <laughs> คือพอเราสอนไปเนี่ยเราคลุกคลีใช่ไหมคะเราเลยคิดพล็อตเรื่องที่เหมือนแบบอารมณ์ประมาณว่าเราจะพาเด็กๆเนี่ยเหมือนแบบไปท่องโลกอีกโลกหนึ่งเป็นโรงเรียนและแบบไปทัศนศึกษานอกสถานที่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆอะไรประมาณนี้ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ออกตัวกับสื่อก่อนนะครับจะบอกว่าดีใจมากเพราะเป็นครั้งแรกที่ได้สัมภาษณ์พร้อมคุณแม่ จริงๆไม่เคยมีโอกาสที่ทำงานในวงการบันเทิงด้วยกันทั้งคู่ไม่เคยมีโอกาสได้สัมภาษณ์ร่วมกันเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอพูดถึงเรื่องของวันนี้แล้วกันครับคือในส่วนของมิ้นท์เนี่ยเขาจะเปิดตัวในซีรีส์2เรื่องของผมเนี่ยก็คือเปิดตัวของส่วนของสตูดิโอโดยการที่ว่าสตูดิโอตรงนี้เนี่ยเราจะมา support ในส่วนของการทำซีรีส์2เรื่องนี้แล้วก็ในฐานะที่ผมเนี่ยคลุกคลีกับวงการบันเทิงมาตั้งแต่เด็กนะครับผมแล้วก็ทำละครมาหลายปีแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราพร้อมที่จะให้คำปรึกษาในการทำละครแนวไม่ว่าจะเป็นแนวซีรีส์วายหรือว่าจะเป็นละครแนวเด็กเนี่ยเราก็อยากทำออกมาให้มันมีกลิ่นอายความเป็นของบ้านเราเนาะของตระกูลเราของกันตนาของกันจารึกอย่างเงี้ยครับผมมั่นใจครับว่าซีรีส์2เรื่องนี้ทำออกมาเนี่ยทุกคนเนี่ยดูแล้วจะต้องรู้สึกดีกับ character กับตัวละครแล้วก็เรื่องราวความรักของตัวละครแน่นอนครับ
นอกจาก
แม่มาเป็นกำลังใจ
มาให้มากำลังใจ
มาเป็นกำลังใจแล้วก็คืออยากจะอวยพรให้ลูกประสบความสำเร็จนะคะเราก็เป็นแม่เนาะเราก็เหมือนกับคอยประคับประคองให้ลูกไปจนถึงฝั่งอะไรเงี้ยเมื่อเขาเจริญรุ่งเรืองคนเป็นแม่ก็ดีใจนะคะ
กำลังใจ
กว่าจะถึงขบวนการที่มันจะไปผลิตเนี่ยหนูคิดว่าน่าจะเลิกโควิดได้แล้ว <laughs> ใช่ก็คือตอนนี้เราเปิด
อ่า
casting ใช่ไหมคะแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องเอาเด็กๆเนี่ยมารวมตัวกันหมายถึงว่าไม่ใช่รวมตัวกันอย่างนั้นนะคะ <laughs> หมายถึงว่ามาทำการ เวิร์กช็อปเข้าคู่กันอะไรอีกเงี้ยค่ะก่อนจะถ่ายทำเนาะก็คิดว่าช่วงนั้นก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่น่าจะกลับมาเป็นสถานการณ์แบบปกติได้แล้วหวังว่านะคะ
ก็ ขอฝาก แฟนคลับนะคะ ก็ช่วยติดตามผลงานของลูกชายตุ้มด้วยนะคะก็ช่วยกันให้เขา มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็ฝากคุณแม่ด้วยคุณแม่ยังเหลือทะเลเดือดอีกเรื่องหนึ่งนะคะช่อง7ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะ